ขายกิจการหอพักทำเลทองใจกลางเมืองเชียงรายครับ พร้อมดำเนินกิจการได้ทันทีครับ อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลตลาดล้านเมืองแล้วก็บิ๊กซีเพียงไม่กี่นาทีครับ ราคาสุดคุ้มครับ ห้าจุดห้า ล้านเท่านั้น ติดต่อเฮียปอ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง แปด หก หก แปด หนึ่ง ครับ โอกาสทองสำหรับนักลงทุนขายขายกิจการหอพักทำเลดีใจกลางเมืองเชียงราย พร้อมดำเนินกิจการได้ทันทีครับ ที่ตั้งก็เลขที่ สามเก้าแปด หมู่หนึ่งตำบลท่าสายอำเภอเมืองเชียงราย พิกัดให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ติดต่อเฮียปอ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง แปด หก หก แปด หนึ่ง ครับ จุดเด่นทำเลทองใกล้ตลาดล้านเมืองเพียง หนึ่ง กิโลเมตร ใกล้เซ็นทรัล สาม กิโล แล้วก็ใกล้กับห้างบิ๊กซีแค่ สาม กิโล แล้วก็ติดกับปั๊มน้ำมัน พี ที ห้าร้อย เมตรครับท่านครับ สะดวกทุกเส้นทางใกล้แหล่งชุมชน แล้วก็ศูนย์กลางเศรษฐกิจเมืองเชียงราย รายละเอียดกิจการหอพักก็คือพื้นที่มีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง งานเต็มๆนะครับ แล้วก็ตัวอาคารหอพัก หนึ่ง ชั้นจำนวน แปด ห้อง ที่จอดรถกว้างขวางเพียงพอสำหรับผู้เช่าทุกห้องนะครับ พร้อมระบบไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตครบถ้วน ทุกห้องติดตั้งแอร์เครื่องทำน้ำอุ่น Wi-Fi เฟอร์นิเจอร์คุณภาพดีครบชุด มีกล้องวงจรปิด และระบบรักษาความปลอดภัยเพื่อความอบอุ่นใจของผู้พักอาศัยนะครับ ราคาขายเพียง ห้าล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะครับ ลงทุนครั้งเดียวได้ทั้งที่ดินอาคารรายได้ต่อเนื่องจากผู้เช่าเหมาะสำหรับผู้ที่มองหาธุรกิจที่พร้อมดำเนินกิจการ และอยากมีรายได้แบบ Passive Income นะครับ สนใจติดต่อด่วนเฮียปอ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง แปด หก หก แปด หนึ่ง โอกาสดีๆอย่างนี้ไม่ควรพลาดครับท่านครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ